เมื่อเวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมาเกิดเหตุโครงเหล็กที่เป็นนั่งร้านซึ่งจะก่อสร้างเป็นชานชาลารถไฟชานเมืองสายสีแดงเข้มช่วงระหว่างบางซื่อถึงรังสิตซึ่งเป็นโครงการโฮปเวลได้พังถล่มลงมาบริเวณถนนกำแพงเพชร 6 ขาออกห่างจากวัดเสมียนนารีประมาณ 100 เมตรแต่โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ขณะที่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกกับทีมข่าวสปริงนิวว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายสิ่งก่อสร้างถล่มจึงออกไปดูก็พบว่าโครงเหล็กที่เป็นนั่งร้านได้พังถล่มลงมาซึ่งปกติจะมีกลุ่มซาเล้งเก็บของเก่ามานอนพักอาศัยในเวลากลางคืนแต่ช่วงเกิดเหตุไม่พบกลุ่มซาเล้งดังกล่าวอยู่ในเหตุการณ์
ก็เข็นรถออกมาก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเคาะเหล็ก ทีนี้สักพักมันก็ ค่อยๆแล้วก็บึ้มลงมาเลยก็แค่นั้นแหละ
แล้วก่อนหน้าที่มันจะพังเนี่ยค่ะเราเห็นใครอยู่แถวนั้นไหม
มา ก็เห็นพวกเล่ร่อนมันอยู่กันนะฮะ
แต่พอมันพังลงมาแล้วเราเห็นไหมคะว่าเขาได้รับบาดเจ็บ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่มีใครแบบว่าได้รับบาดเจ็บเลย
ไม่มีใครรับ ไม่เห็นมีคนเลยนะได้ยินแต่เสียงเขาเคาะเหล็กป๊อกป๊อกป๊อกอยู่ ก็อยากให้เขามาดูแลว่ามันมีของอยู่ตรงนี้แล้วคนมาขโมยแล้วสักวันหนึ่งอาจจะมีคนมาอาศัยอยู่แล้วก็จะทับคนแล้วมันก็จะเกิดเป็นอันตราย กับคนที่มาอยู่ใต้นั้นอ่ะ ไม่ว่าคนจนคนรวยเนาะถ้าเป็นอะไรมันก็ลำบากกันแหละ
โครงการโฮปเวลหรือโครงการระบบการขนส่งทางรถไฟยกระดับในกรุงเทพมหานครเป็นโครงการก่อสร้างถนนทางรถไฟและรถไฟยกระดับบนพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินการโดยบริษัทโฮปเวลประเทศไทยซึ่งอยู่ในเครือโฮปเวลโฮลดิ้งบริษัทสัญชาติฮ่องกงของนายกอร์ดอนวู โครงการโฮปเวลเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวันซึ่งมีการเปิดประมูลสัมปทานก่อสร้างทางยกระดับเพื่อแก้ปัญหาจราจรในปี 2534 ซึ่งโครงการนี้จะยกระดับทางรถไฟขึ้นไปเหนือผิวการจราจรที่มีอยู่ในปัจจุบันระยะทางทั้งหมด 60.1 กิโลเมตรใช้เงินลงทุนไม่ต่ำกว่า 80,000 ล้านบาทให้ผลตอบแทนรายปี 30 ปีรวม 53,810 ล้านบาทโดยโฮปเวลจะได้รับสิทธิ์สร้างถนนยกระดับเรียกเก็บค่าทางผ่านคู่ขนานกับทางรถไฟยกระดับและได้รับสัมปทานเดินรถบนทางรถไฟยกระดับนอกจากนี้ยังใช้ประโยชน์ในพื้นที่ใต้ทางยกระดับและอสังหาริมทรัพย์สองข้างทางคิดเป็นเนื้อที่ประมาณ 600 ไร่
สาเหตุที่พังมาเท่าที่ดูเนี่ยนะครับเกิดจาก ไม้ค้ำยันนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะเกิดจากมีการเคลื่อนตัวเพราะว่าคานที่วางไว้มันเพียงวางอยู่บนเสาเฉยๆครับผม คือตอนนี้รถไฟก็ใช้ได้ตามปกติอยู่แล้วเพราะมี2เส้นทางแต่เนื่องจากว่าโครงสร้างของเหล็กค้ำยันเนี่ยอาจจะยื่นมาในแนวทางนิดหน่อยนะครับก็จะตัดแนวโครงสร้างนะครับตอนนี้กำลังตัดแนวโครงสร้างแต่ก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องการเดินรถครับในส่วนของเหล็กที่ ขวางอยู่เนี่ยนะครับก็จะเร่งให้แล้วเสร็จในเร็วที่สุดครับผมก็ตัด แผ่นคอนกรีตแล้วก็ยกออกไปนะครับให้เร็วที่สุดครับผมแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็คงต้องตรวจสอบทุกเสาทุกต้นมันมีลักษณะนี้อีกแห่งหนึ่งนะครับ ห่างจากวัดเสมียนนารีไปเนี่ยไปทางทิศใต้ประมาณ100 เมตรต้องก็ทำคานเช่นนี้เช่นเดียวกันซึ่งลักษณะตรงนี้เนี่ยตรงจุดนั้นเนี่ยทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็จะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งในเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะตรงนั้นเนี่ยไม่มีโครงสร้างไม้ค้ำยันครับผม
โครงการโฮปเวลได้สิ้นสุดลงในสมัยรัฐบาลนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 2 คือปี 2541 หลังจากดำเนินการก่อสร้างมาเป็นเวลา 7 ปี เนื่องจากความคืบหน้าในการก่อสร้างมีเพียงร้อยละ 13.77 ขณะที่แผนงานกำหนดว่าจะต้องมีความคืบหน้าร้อยละ 89.75 ประกอบกับประสบปัญหาเรื่องเงินทุน และการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานความปลอดภัยสากล เหตุการณ์นั่งร้านที่พังถล่มลงมาในวันนี้จากการตรวจสอบของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยพบว่าสาเหตุหลักมาจากโครงสร้างเหล็กรับน้ำหนักคานปูนไม่ไหวเพราะสร้างมาเป็นเวลา 20 กว่าปีแล้วประกอบกับมีการลักลอบตัดเหล็กด้านล่างและน็อตยึดโครงเหล็กไปขายจนทำให้โครงเหล็กรับน้ำหนักไม่ไหว โครงสร้างโฮปเวลที่พังลงมาในวันนี้นะคะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งเข้ามาดูแลโฮปเวลบริเวณอื่นหรือสิ่งก่อสร้างบริเวณอื่นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างวันนี้เกิดขึ้นค่ะ จันจิราไตรรัตน์รังสีข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน